สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Kinraidee นะคะ จะพาเพื่อนๆทำเมนูโกโก้ร้อนอย่างง่ายค่ะ วัตถุดิบหลักๆของเรานะคะผงโกโก้ค่ะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ วันนี้เราใช้ผงโกโก้ของอี้เหวินค่ะ นมสดค่ะ วันนี้ใช้ของโฟร์โมสนะคะ นมข้นคาร์เนชั่นค่ะ แล้วก็น้ำร้อนค่ะ สูตรวันนี้ง่ายค่ะ เดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ใส่ผงโกโก้นะคะ 2 ช้อนชาค่ะ จากนั้นนะคะ ใส่น้ำร้อนเล็กน้อยค่ะ พอประมาณที่จะละลายผงโกโก้ได้นะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ คนไปเรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวก็เข้าค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะนำนมร้อนนะคะที่เราเวฟไมโครเวฟไว้ประมาณ1นาทีนะคะ ผสมเข้าไปเลยค่ะ นมร้อนนี่ใช้ประมาณ100 ml นะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เติมนมข้นนะคะ 2 ช้อนชาค่ะ ความหวานปรับได้ตามใจชอบนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกรอบค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบครีมเทียมนะคะ สามารถใส่ครีมเทียมได้ค่ะ โอเคค่ะ โกโก้กับนมนะคะ เข้ากันแล้วค่ะ จากนั้นนะคะ เสิร์ฟใส่แก้วเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ฟองนมนะคะ โรยผงโกโก้เล็กน้อยนะคะ เสร็จแล้วค่ะโกโก้ร้อนของเรานะคะ สำหรับรสชาตินะคะ เพื่อนๆสามารถปรับได้ตามใจชอบนะคะ วันนี้เราทำแบบง่ายนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ